สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ ตอนนี้นะคะก็เลยวันคริสต์มาสมาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นงานวันเด็กแห่งชาตินะคะ ในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2566 น้องใบตองก็จะมาบอกเพื่อนๆสำหรับคำขวัญวันเด็ก คือ รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีคำขวัญจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เพื่อนๆก็อย่าลืมฝึกท่องกันเยอะๆนะคะ เพื่อนๆเรามาทวนกันอีกครั้งนะคะ รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีจำให้ดีๆนะคะ รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี เวลาเราไปตอบคำถามจะได้ตอบได้ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองกับพี่เตยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย